เอ อมูเลต มังกี้ไดเร็ค คอนกรีตทูโก เดล เขาบอกว่าเขาอยู่กับผีมา 19 ปี
ผู้ชายใส่เสื้อคอกลมใส่ขาก๊วยดูมอมแมมมาก เฮ้ย
อะไร
อะไรพี่
พี่เคยฝันเขามาตะโกนหน้าบ้านตวาดใส่
และเป็นผู้ชายลักษณะที่อย่างที่คุณแอร์พูด
ใช่เสื้อใช่
ตอนนี้เขาอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
ลักษณะหน้าตาเป็นไงครับ
ไม่แก่มากแต่เวลาเขามองคือเขามองแบบ
อืม อืมใช่
จ่อหน้าเลยนั่นแปลว่าเขาอยู่รอบเตียงพี่จิ๋มเลย
จน ใช่ ใช่นอนอยู่ตรงเนี้ย มี เหมือนเป็น ผู้หญิงแขกเขามาถึงก็บอกฉันชื่อ อุมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนรับเข้าสู่รายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะ วันนี้เราอยู่กันแถว
น้องช็อก
หนองชอก เรื่องราวในวันนี้นะ คุณเห็นบ้านหลังนี้ไหม
จ้า
เขาบอกว่าเขาอยู่กับผีมา 19 ปี
เฮ้ยจริงเหรอพี่เจ
จริง เอาง่ายๆ คือตั้งแต่ซื้อมานั่นแหละ พอซื้อมาก็เริ่ม สัมผัสบางสิ่งบางอย่างได้ จนทุกวันนี้ เขานอน ห้องนั้นไม่ได้
ห้องเดียวเลย
ห้องเดียวเลยต้องเปิดไฟนอน คราวนี้ฮะมันไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว เจ้าของเรื่องเนี่ยไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวที่สัมผัสเรื่องนี้ได้ คนอื่นๆก็สัมผัสได้ แล้วมีหมอดูเคยทักว่าผีเต็มบ้าน แล้วลองคิดดูดิอยู่ได้ไง 19 ปีนี่คุณเป็นอะไรเนี่ย ฮะ คุณเห็นอะไรบ้างคุณพูดมาดิ
ก็ทุกห้องอะ
ทุกห้อง
ห้องบนนะแต่ว่าที่ชัดสุดอะ
ข้างบน
ไอ้ไม่รู้ว่าเห็นใครอะแต่เป็นผู้หญิงคนนึงอะเขาโพก หัว แล้วเขาก็เห็นได้เห็นกับตาปิดปาก
ใช่ใช่
เหมือน
เป็นแบบ
แอมไม่รู้จักว่า
อะไรนี่คุณหนีอะไรกัน
ก็ออฟแม่งหนีก็เลยหนูอยู่ด้วย
เสียวหลัง
แล้วไงต่อ
เขาโพกหัวแล้วเขาใส่เป็นผ้าปิดอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาใส่ชุดดำหมดเลยใส่ชุดดำไม่พอเขามีลูกไม้อะ ตรงขอบอะเป็นสีขาวๆอะ
คือหนูไม่รู้ว่าอย่างนี้เขาเรียกอียาบไหม
แล้วผู้หญิงคน
แต่เป็นอียาบที่ปิดหมดเลยแล้วก็
เหลือแต่ตา ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเป็นลักษณะแบบ ด้วยสายตาเขาอะน่าจะไม่แก่มากถ้าให้แก่สุดก็ต้องมีประมาณสัก40ดูไม่แก่มาก
แต่ผมเราก็เลยไม่รู้เพราะว่าเขาคลุมอยู่
คุม ผิวขาวแน่นอน
ผิวขาวแน่นอนอ่ะคุณเห็นอะไรคุณออฟ
คิดว่าผิวขาว
คือนอกจากเห็นผู้หญิงคนนั้นแล้วนะ
คนลุกว่ะ
ผู้หญิงอยู่ไหน
คือไม่รู้ว่าอยู่ไหนแต่คือมองเข้าไปแล้วคือเหมือนแบบ
ใช่
ตรงนี้ทีตรงนั้นทีตรงนี้ทีอย่างเงี้ยตลอดเลยพี่เจแล้วก็
อ่าฮะ ที่บอกนี่ก็คือ
อ๋อใช่แล้วก็คือ
อ่าฮะ
ตลอดที่ระยะเวลาที่คุยอะพี่เจจะเห็นเหมือนอะไรแบบพุ่งเข้าบ้านอยู่ตลอดเวลา
เห็นอะไรอีก ครับ
อธิบายไม่ถูกอะเหมือนใครโยนอะไรเข้ามาในบ้านอะ
เหมือนมีดวงบางอย่างเข้าบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เหมือนเป็นการโยนของอะไรสักอย่างไม่ใช่ของแบบคุณใส่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเวลาเราเห็นแบบเวลาคนโยนขยะเข้าบ้านอะเคยเห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนถุงก๊อบแก๊บขาวๆแล้วโยนเข้ามาอย่างเงี้ย
อ่า เข้ามาในบ้าน
ใช่เหมือน ใช่
สิ่งสำคัญที่ไอเห็นข้างๆออฟคือ
คือ
หนังไก่ขึ้นหน้าออฟแล้ว
เออมันกลัวจริง
มันกลัวไปหมดแล้วเนี่ย
นี่ขนคุณลุกอยู่ตลอดเวลานะผมขออนุญาตนะครับ
มัน
ๆกลัวจริง
หนังไก่มันขึ้นหน้าแล้วพี่เจ
นี่ถ้าคุณเอาไปทอดนี่กรอบน่าจะอร่อยมากเลยนะ
ๆก็กลัวกลัวจริงๆ
ทำไงเนี่ย
ขอบคุณ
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 ค่ะ
ครับ
ครับ
สปอน
สปอน
สปอนเซอร์
เซอร์
เซอร์เฮียมายุ่งอะไรเขาเนี่ย
ครับ
ก็อยากมีหน้าตาบ้าง
คนไม่ครบไง อยากออกกล้องบ้าง
อ่ะขอขอบคุณอะไร
ขอขอบคุณเอมเนตครับ
เออมูเลตนะฮะเขาเป็นอะไรเครื่องรางของขลังนะฮะบอกเลยนะว่าของเขาสายขาวแน่นอนมอง
นี่ ใช่
นี่ไอ้ไข่วัดเจดีย์เลย
เห็นไหมเนี่ย ไอ้ไข่วัดเจดีย์ก็มี
เซียนแปะลงสี
เหมือนกัน
ตะกรุดพญาต่อเงินต่อทองวัดถ้ำเสือ
โอ้โหมีเยอะขนาดนี้
และเยอะแยะอีกมากมายเพจ A Amulet ครับ
เข้าไปได้เลยจ้า
เอ้ ย
ขอขอบคุณมังกี้ไดเรกอุปกรณ์ภายในบ้านมหัศจรรย์มหัศจรรย์ฟองน้ำขึ้นชื่อของมังกี้ไดเรกยังไงก็ต้องไม่พลาดเรื่องไม้ม็อบมหัศจรรย์
หมายว่าตาจันนะฮะบอกเลยนะว่าทนทานมากๆ
ใช่
3-4 ปีนี่ยังไม่พังเลย
แม่บ้านหายไป4รุ่นก็ยังอยู่
เข้าไปได้เลยนะฮะที่เพจ Monkey Direct ครับผม
มังกี้ไดเรก
ขอขอบคุณ Concrete to Go ครับ
Concrete to Go นะฮะเป็นเหมือนประมาณว่าเข้าไปใน LINE แอดของเขา
แอปพลิเคชันสั่งคอนกรีตแบบออนไลน์ไม่ต้องรอคิว
สามารถสั่งซื้อได้เลยนะฮะใน LINE แอด Concrete to Go
คอนกรีต to go
หรือในเว็บไซต์ก็ได้พี่เจที่
นะฮะ
ครับ
www.togothailand.com จ้า
ครับผมและนี่ครับโปรโมชั่นดีๆนะฮะซื้อ 1 ได้ถึง 5 เพียงทำรายการสั่งซื้อ
โอ้
1 ออเดอร์นะฮะไม่มีขั้นต่ำเลยรับอะไรเสื้อ
อือฮึ
2 ตัว
อ่ะ
หมวก 2 ใบ
โอ้โห
หน้ากากผ้า 1 ชิ้น
อือหือ
และรับสิทธิพิเศษฮะได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2565
ขอขอบคุณเดล
คอมดีคอมเดลคอมพิวเตอร์ดีต้องคอมพิวเตอร์เดลครับ
บอกเลยว่าการันตีเนี่ย3 ปีไป
onsite service
ซ่อมให้ถึงที่บ้าน
เลิศมาก
accessory
มีจอมอนิเตอร์
จอมอนิเตอร์เมาส์คีย์บอร์ดหูฟังหรือ
เมาส์คีย์บอร์ด
ฮาร์ดแวร์หมดเลย
อะไรอีกหลาย ๆอย่างจุกจิก
ได้หมดเลย
ครับผม
gadget เสริมเขามีให้หมด
เข้าไปหาซื้อได้เลยนะฮะที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณครับผม
ครับ
ประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งนะ หลับอยู่แล้วเราจะเป็นคนที่เดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นไง แต่มีความรู้สึกว่าเหมือนใครมานั่งอยู่ตรงปลายเท้าอ่ะ นั่งมอง ชัดชัดเลย
นอกจากพี่กิ่งเนี่ย ลูกชายเห็นด้วย
ใช่เขาบอกเป็นผู้ชายอ่ะเดินเลย เดินขึ้นมาแบบ เดินผ่านบันไดเฉยเลยแล้วก็เดินผ่านห้องไปเลยเขาเห็นเขาก็ตกใจเขาแบบเขาตกใจมากแล้ววิ่งออกมา ขับรถออกไปเลยประตูบ้านทุกอย่างมันเปิดไว้หมดเลย พี่คิดว่าใช่นะมีอยู่คนเดียวที่เป็นผู้ชายอ่ะ
พอพี่จิงเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ผมพอดีผมนั่งคุยกับพี่จิงพี่จิงให้ข้อมูลว่า19ปีตั้งแต่ ซื้อบ้านหลังนี้มา
หมาหอนเพียบเลย
อยู่กับผีอยู่ตลอดเวลา อันนี้ที่เขาทักเรื่องผู้หญิงก่อน มีผีผู้หญิงไหมครับ
ที่เห็นนะคะเป็นคนเห็นเองคือเห็นผู้ชาย นะแต่ว่าพ่อเนี่ยก่อนที่ตอนพ่ออยู่เนี่ยพ่อเห็นมีผู้หญิงผมยาวจริง แล้วก็มีคนอื่นที่เห็นน่ะคือผู้หญิงจะอยู่ตรงประตูเนี้ย
บริเวณนี้
ใช่เพราะว่า เวลาลูกชายกลับมาเนี่ยเขาก็จะมาจ้องเหมือนแบบเขาจะคอยดูว่าลูกชายกลับเข้าบ้านหรือยัง
ครับ
แล้วก็ บางวันก็จะมีนั่งอยู่ในรถเหมือนกันยายจะเห็น
ก็เห็นเป็น คล้ายๆผู้หญิงคล้ายๆพี่คนนี้แหละคนหนึ่งแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงผมยาวดำ ซึ่งภาพเนี่ยชัดมาตลอดเหมือนมันหมุนกลับมา replay ตลอดเนี่ยเจเป็นประตูบ้านเหมือนประตูห้องสีขาวขาวแบบ ขาวแต่แบบขาวเข้มอ่ะขาวเลอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นขาว เหมือนทามานานประมาณนี้เนาะแล้วก็จากที่ประตูเป็นอย่างนี้นะก็จะค่อยๆลดลงลดลงเหมือนหดแบบหดตัวลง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 เหมือนหดค่อยๆหดอ่ะ จนมันเหลือแบบเท่าเหมือนปากป่อง ปากทางเข้าเมนอย่างเงี้ย
จริงเหรอมีอย่างนั้นเหรอ
มันไม่รู้มันคืออะไรอ่ะแต่คือมันเหมือนโดน replay แบบซ้ำๆๆๆอย่างเงี้ยตลอด
มีเขาบอกว่าเคยทำบุญ
เขาคือใครเขาคือใคร
พ่
พ่อบอก
อบอกว่า มีผู้หญิงอะมีผู้ชายก็มี
แม่มึงอะไรวะ
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยขนลุกจะบอกว่าเมื่อไม่กี่วันก็ คุยอยู่กับแม่บ้านเหมือนกันแม่บ้านกำลังคุยกันอยู่ก็โยนโคมมาเหมือนกัน ก็เลยบอกช่างมันอย่าไปเฉยแม่บ้านบอกว่าอย่าพูดอะไรให้เฉยๆ
หนูว่า
มันเป็นคำนี้เลยว่ากลืนกินพลังงานชีวิตพี่ไปเรียบร้อยแล้ว
หนูว่ายินอะแต่ไม่ใช่ยินแบบ ที่ดีอะไม่เคยเห็นยินลักษณะนี้มาก่อนไม่รู้คือปกติเห็นยินจะเป็นดวงไฟนิ่งๆแล้วก็นิ่งไปเลยแต่ไม่เคยเห็นดวงไฟที่มันพุ่งตลอดเวลาขนาดนี้
คือยินที่คุณอ๊อฟหมายถึงเนี่ยเป็นลักษณะดวงไฟ
ใช่เจ
ของทาง อิสลาม
อิสลามใช่ของผู้คนมุสลิม
ในความเชื่อของอิสลามคือยินเนี่ยคือดวงคือพลังงานหนึ่งแล้วกัน
ต้อง ใช่แต่คือปกติที่เห็นยินนะคะจะเป็นดวงไฟนิ่งๆเนาะคือลอยมาปุ๊บแล้วก็หายลอยมาปุ๊บแล้วก็หายแต่อันนี้จะเป็นดวงไฟที่แบบโผล่ขึ้นมาแล้วเคลี้ยงอย่างเงี้ยโผล่ขึ้นมาแล้วเคลี้ยงอย่างเงี้ยเหมือนเคลี้ยงตลอดอย่างเงี้ย
ผมนึกออก อ่าฮะอ่าฮะ
คือพลังงานชีวิตเขาอะพี่เขาจะค่อยๆอะ เถิบลงไปเรื่อยๆดรอปลงไปเรื่อย
drop ลง
เหมือนแบตเตอรี่ค่อยๆสูบไป
ใช่โดนสูบพลังงานค่อยๆสูบค่อยๆสูบค่อยๆสูบซึ่งแปลกมากนะซึ่งวันนี้ สิ่งที่พลังงานเนี่ยสมมุติว่า1แท้ง1เต็มใช่ไหม ตอนเนี้ย แท้งเต็มมันเหลือประมาณแค่เนี้ย
มันน้อยมากเนี่ย
มันน้อยมาก
ไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึงครึ่งแล้วมีคนน่ะ ที่เป็นผู้รู้มีอำนาจมีวิชาในสายของเขาอ่ะ แต่ไม่ใช่สายพระทั้งหมดนะที่เขารู้จักอ่ะพยายามเตือนเขาพยายามบอกเขาหลายๆคนหลายๆวิธีนะซึ่งเขาก็รับฟังนะแต่ว่าด้วยตัวเขาอ่ะด้วยตัวพี่อ่ะที่ต้องอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเงี้ย มันสู้ไม่ไหว
พี่จิงเป็นไงที่บ้านหลังนี้มันเกิดเหตุวุ่นวายเยอะแยะมากมายเลยเหรอ จนถึงทำให้พลังงานพี่จิงหมด
อย่างเงี้ยอย่างปัจจุบันเนี้ยแทบจะอยู่คนเดียวอยู่ละ
อ้าว ไม่มีใครอยู่
ไม่มี ลูกก็ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด
แฟน
ก็ไม่อยู่เหมือนกัน
อยู่คนเดียว
ใช่
หนูถามเลย มีคืนไหนบ้างที่โดนล่วงละเมิดทางเพศแล้วบ้าง
เหมือนจะเกือบนะ แต่ตื่นแต่เราจะตื่นหลายรอบตื่นบ่อยมาก
โดนบ่อยด้วยใช่ไหม
จะ ใช่จะรู้สึก เหมือนแบบ มานั่งจ้องมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
หนู
โอ้ยกลัว
หนู เดี๋ยวเดี๋ยว หนูได้ยิน
จะรู้สึก
เป็นเสียงผู้ชาย
จริง
ว่า
ผู้ชายแบบว่าเหมือนสวดอะไรสักอย่างนึงอ่ะ สวดอะไรไม่รู้จักไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าคัมภีร์ของเขาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าไม่ฟังไม่ออกเป็นภาษาอะไรแต่ไปรู้ว่าเป็นการสวดแน่นอน
อันนี้ผมพูดตรงๆนะฮะคือบ้านเนี่ย ร้างนะ ข้างๆก็ร้างนะ ตรงนู้นก็ร้างอีกเพียบเลยนะ เป็นพื้นที่ร้างนะและคราวนี้พอดีว่าพี่จิงเนี่ย ไปซื้อที่ด้านข้างคือบ้านร้างหลังนั้นแหละ เมื่อ5 ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ประมาณนั้น
แล้วก็ ทุบทิ้งทั้งบ้านเลย ไม่เหลือบ้านเลยเหลือแต่ที่เปล่าๆ
ได้ขอไหม ได้ขอเขาไหมตอนทุบเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปพาไปดูพื้นที่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวดูจากต้นบ้านก่อนเลยแล้วกันนะหน้าบ้าน
ได้ได้
ผู้หญิงอยู่นี่ไหมฮะ
ไม่หนูเห็นก็คือแวบไปแวบมาตลอด
อยู่ไหมคุณแอร์ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ตอนนี้เมื่อกี้เนี้ยเขายืนติดหน้าต่างเลยพี่แต่เขา
ยืนติดหน้าต่างฝั่งนี้
ใช่แล้วเขาก็มองแบบคือเขามองแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เขามองไง
ใช่นะแต่มีคนบอกว่าชอบมอง
เหรอ
แล้วเขาก็มองอย่างเงี้ยแบบ ตลอดเวลา
มองจ้องลงมาข้างล่างแต่ผู้หญิงที่คุณเห็นก็ยังเป็นคนเดิมก็คือใส่เหมือนใส่ฮิญาบอยู่
ใช่
ใส่อียับ
อ่าฮะ
อียับอียับเนาะ
ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้แหละแต่เห็นแต่แค่ตาเห็นแค่ตาอย่างเงี้ย
แต่มีการ คุมทั้งหมด อ่าฮะอ่ะ
คือแปลกตรงที่ว่า
อยู่ ว่า
ผีทั่วไปอ่ะ
เข้ามาได้ไง
แล้วเขาดูแบบว่า โทรม
อืม
อย่างตรงเนี้ย ผู้ชายใส่เสื้อคอกลมใส่ขาก๊วยดูมอมแมมมาก เฮ้ย
อะไร
อะไรพี่
พี่เคยฝันเขามาตะโกนหน้าบ้าน
ผมละกลัวพี่วิ่งไม่ใช่อะไรหรอก
ว่า
คือเขามองหน้าแอร์แล้วเหมือนแอร์ไม่เห็นหน้าเขาแอร์เห็นหน้าคนอื่นในตัวเขาอะพี่หนูก็เลยกลัว
ว่าจะ ทำบุญวันไหน เพราะเคยพูดไปว่า จะทำบุญบ้านแต่ด้วยเหตุการณ์ที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรายังทำบุญไม่ได้ไปติดโควิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็เลยทำให้มาตะโกนหน้าบ้านเหมือนแบบ พูดอย่างนี้หลายรอบอ่ะ
พูดว่า
เรื่องอะไรจะทำ ตวาดใส่
และเป็นผู้ชายลักษณะที่อย่างคุณที่คุณแอร์พูด
ใช่เสื้อใช่แต่เขาตะโกนตรงนี้จริงๆ
ตอนนี้เขายืนอยู่
อ่าฮะอันแต่นี่
แต่เขาเข้าบ้านมาได้ไหมอะ
ใช่ผีในบ้านไหม
เขาเข้าได้นะตอนนี้เขาอยู่ในบ้าน
อันนี้เขาอยู่ในบ้าน
หนูแค่รู้สึกว่า
ว่า
ไม่รู้ว่าต้นนี้มาพร้อมบ้านไหมค่ะ
ต้นไหนครับ
ต้นนี้เหรอคะซื้อมา
ต้นนี้
ตั้งแต่แรกเลยไหมอะ
ปลูกตอนซื้อบ้านใหม่ๆอะ
อันนี้น่าจะเป็นแคนา
อ่า
ใช่ไหม
คือออฟแค่มีความรู้สึกว่าเขามากับต้นนี้แหละ
ใช่
ต้นแคนะ
แต่เหมือนกับ คือถ้าทำบุญบ้านเขาก็จะเหมือนกับมีที่อยู่มีอภิสิทธิ์มีที่อยู่มีที่อาศัยมี
อ่าฮะ
เหมือนได้ทำการแบบมอบหมายหน้าที่ ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือจะเข้าก็เข้าได้ไม่เต็มจะ
อ่าฮะ อ่าฮะเอา อืม
อยู่ข้างนอกก็โดนอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมแต่เขาก็คือเขาเหมือนมากับต้นนี้
อืมอืมแค่รู้สึกนะ
คราวนี้ ผมถามเขา เขาเคยเข้าฝันพี่จริงเหรอ?